ลมวอยวอน ใจล่องลอยว้าเหว่ คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้ คิดเด้ คิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญช่วงเฮือหม่องเก่า หม่องสองเฮานัดกันมั่นหมาย คำอ้ายสั่งยังดังก้องอยู่วอนวอน วอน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  หัวใจซึ่งห่วงหาวร ยามนอนก็กอดหมอนแทนอ้าย บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสะตอผักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนเอ๋ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายหยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักที ถึงปีนี้นัดกันแล้วบ่าว ปีสิมาจึงพ้อกันน้อเฮา น้องสิต่าวคืนถิ่นกฐิน
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะครับผม ครับ กะกราบสวัสดีแฟนคลับ FC ของน้องคำหล้านะครับเนาะ แฟนคลับ FC ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับผม รับชมในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกนะครับ มาเก็บตก มาพูดถึงนะครับผม พูดถึงไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ ของวงหมอลำเพชรลำเพลินเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สำหรับของน้องคำหล้าเองนะครับ ที่ได้โชว์ผลงานบนเวทีในเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นจั่งใดนะครับ แฟนคลับ FC มีความเห็นจั่งใดกับ EP ที่ผ่านมานะครับ สำหรับส่วนใหญ่นะครับ ผมกะเบิ่งจากคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่กะยังเป็นคอมเมนต์ทิศทางบวกนะครับผม เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจกับน้องคำหล้านะครับผม แล้วก็มีคำติชมบ้างนะครับ แต่ส่วนหลายก็จะให้กำลังใจนะครับผม แล้วก็จะชื่นชมนะครับ ชื่นชมว่านะครับ น้องคำหล้ามีการพัฒนาขึ้นหลายนะครับ มีการพัฒนาขึ้นหลาย มีการพัฒนาดีกว่าเก่านะครับ มีการพัฒนาดีกว่าเก่า ก็จากคลิปของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะ ก็จะเห็นว่าน้องค่อนข้างจะนิ่งกว่าเก่านะครับ ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ค่อนข้างจะบ่ตื่นเต้น ความตื่นเต้นลดลงหลายนะครับ ความตื่นเต้นลดลงหลาย อันนี้ก็น่าจะเป็นจากนะครับผม จากการที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่บ่อยๆ นะครับ ขึ้นเวทีใหญ่บ่อยๆ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ EP ที่ 5 ซึ่งก็เห็นว่าการตื่นเต้นก็ลดลง ลดลงทุกครั้งนะครับผม หลังจากแต่ละ EP ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นว่าน้องบ่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะครับ บ่ค่อยตื่นเต้นแล้ว แล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับ ความมั่นใจก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นหลายนะครับ เริ่มดีขึ้นหลายนะครับผม ก็เห็นว่าการร้อง การเข้าจังหวะเพลงนะครับผม ถือว่าเข้าจังหวะได้ดีกว่าเก่านะครับ ได้ดีกว่าเก่า ก็คือมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็ร้องเสียงออกมาได้ดีนะครับผม สำหรับภาพรวมใน EP ที่ผ่านมา EP มื้อคืนนะครับผม ก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีนะครับ เฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดีกว่าทุกๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็แฟนคลับ FC ก็คงจะพอใจนะครับผม ในผลงานนะครับผม เพราะว่าได้เห็นการพัฒนาของน้อง แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผม ก่อนจะถึง EP นี้หลายๆ มื้อนะครับผม ก็เห็นว่าน้องคำหล้าก็มีการซ้อมนะครับ ซ้อมเพลงก็ซ้อมแบบจริงจังนะครับ ซ้อมแบบจริงจัง ซ้อมมาหลายมื้อนะครับ เพลงเก่าๆ ก็ร้องซ้ำๆ หลายรอบนะครับ เฮ็ดให้การผิดพลาดน้อยลงครับ เฮ็ดให้การผิดพลาดน้อยลง แต่ถามว่าก็ยังมีบ่ การผิดพลาดก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ ก็ยังมีอยู่ ก็ต้องปรับปรุงพัฒนากันไปเรื่อยนะครับ เพื่อการต่อยอดนะครับผม เพื่อผลงานที่จะออกมาให้แฟนคลับ FC เพิ่นได้เบิ่ง เพิ่นได้ชื่นชมนะครับ สำหรับน้องคำหล้าเอง กระแสเพิ่นก็มี กระแสเพิ่นก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่จะต่อยอดนะครับผม ให้กระแสมันดีกว่าเก่านั่นก็คือขึ้นอยู่กับตัวของน้องเองนะครับผม ว่าจะมีการปรับปรุง มีการแก้ไข มีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาดีส่ำใดนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่แฟนคลับ FC เพิ่นคาดหวังนะครับผม อยากให้เป็นนะครับ อยากให้เป็น มันก็เลยมีการสนับสนุนนะครับ มีการสนับสนุนเข้ามาหลายนะครับผม ซึ่งการสนับสนุนก็ถือว่า ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดีอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าก็สังเกตจากมาลัยนะครับผม มาลัย เงินมาลัยนะครับ ในแต่ละ EP ก็น้องก็ได้มาลัยทุก EP นะครับผม แล้วก็ได้ค่อนข้างจะหลายนะครับ มาลัยก็เป็นหมื่นทุก EP นะครับ บ่ต่ำกว่าหมื่นนะครับผม ซึ่งมาลัยส่วนใหญ่ก็มาจากทางบ้านฮักเพชรน้อยนะครับเนาะ บ้านฮักเพชรน้อย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนน้องนำนะครับเนาะ ขอชื่นชมนะครับผม ทางบ้านฮักเพิ่นให้ความร่วมมือนะครับผม ซอยนะครับผม ซอยนะครับ สร้างไอ้กลุ่มขึ้นมานะครับผม สร้างกลุ่มขึ้นมา เพื่อให้คนที่ฮักนะครับผมเข้าไปร่วมกัน แล้วก็ร่วมนะครับผม ร่วมส่งเงินมาลัยให้น้องในแต่ละ EP นะครับผม ซึ่งก็เห็นว่าได้หลายทุก EP นะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับกลุ่มบ้านฮักเพชรน้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีคนเข้าไปร่วมเข้าไปอยู่ในกลุ่มก็หลายแล้วครับ น่าจะเป็นพันกว่าคนแล้วนะครับเนาะ ผมก็อยู่ในนั้นคือกันครับ ก็ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีนะครับ สาระนะครับผม เกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบของน้องคำหล้านะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับ EP ต่อไปนะครับ ทางหมอลำเพชรลำเพลินเองนะครับผม เพิ่นก็จะได้มีนะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม รอบนี้จะเป็นรอบ ถือว่ารอบใหญ่กว่าทุกรอบนะครับ รอบใหญ่กว่าทุกรอบที่เคยเฮ็ดมานะครับ ใน EP 6 ก็คือเพิ่นจะไลฟ์เวทีใหญ่แบบเต็มระบบนะครับ เวทีใหญ่เต็มระบบ แสงสีเสียงครบ แดนเซอร์ครบนะครับผม ก็คือชุดใหญ่เลยนะครับ ก็ EP นี้เฮ็ดให้มันน่าติดตามนะครับ มันน่าติดตาม มันน่าให้เฮาต้องเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วเพื่อเข้าไปเบิ่งนะครับผม จั่งใดก็ต้องรอฟังความเคลื่อนไหวจากทางหมอลำเพชรลำเพลินอีกทีนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงหมอลำก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่กับช่องหนุ่มอุบลชาแนลนะครับผม ช่องที่เกี่ยวกับหมอลำนะครับผม ช่องที่บ่มีเกี่ยวกับเรื่องดราม่านะครับผม ช่องนี้ก็ผู้ใดมักม่วนก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะครับเนาะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับหมอลำมาให้แฟนคลับ FC ได้รับชมกันตลอดต่อเนื่องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ